สำรวจ สิ่งที่ไม่น่าจะปล่อยให้เลือนหายไปในประวัติศาสตร์ของเรา เพราะว่าสถานที่นี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าหลุบอีเลิศ บนภูผายนนะครับ อุทยานภูผายน ที่เนี่ย มันมีถ้ำร้อยเตียง มันมีถ้ำเยอะแยะนะฮะ ถ้ำที่เขาพูดกันของสหายเนี่ย ถ้ำของคุณพ่อองคมนตรีท่านหนึ่งก็มีชื่อไว้อยู่นะครับ เขาเรียกกันว่าถ้ำนี้ถ้ำนี้ แต่ถ้ำร้อยเตียงน่าสนใจตรงที่ว่ามีถ้ำถึงร้อย มีถ้ำเนี่ยมีร้อยเตียง ร้อยเตียงนั่นก็ไม่ได้มาเป็นหอพักหรือคอนโดหรืออะไรนะ มันเป็นเตียงพยาบาลฮะ เวลาสมัยนั้นเขามีการปะทะกัน เขาจะเอาคนเจ็บเนี่ยมาหลบอยู่ที่นี่หมด มันเป็นที่ที่ปลอดภัยมาก แล้วก็ทางการอาจจะตรวจตาไม่ถึง ก็จะนำมารักษากันอยู่ที่ถ้ำร้อยเตียง แล้วก็เป็นสถาบัน เรียกว่าสถาบันทางการเมืองของอคทนะฮะในสมัยนั้น ผมเองผมก็ได้ไปพูดคุยแล้วก็เอาวางแผนเตรียมขึ้นเดินบนภูนี้เนี่ยนะครับ กับท่านอดุลแสงสิงแก้วก็ทราบว่าท่านสวสมัยนั้นเนี่ยท่านปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณนี้นะฮะ ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านปะทะถึง 42 ครั้งนะฮะ นับว่าท่านโชคดีมาก เล่าไปจุดไหนเนี่ยท่านจำได้หมดเลยนะฮะ แล้วท่านก็ให้ดูรูปเก่าๆว่า เนี่ยเพื่อนท่านสมัยนั้นเสียชีวิตนะฮะ มีใครบ้างบาดเจ็บอะไรนะฮะ แล้วก็จะมี นายกอบต.อีกท่านหนึ่ง ร่วม ทุกข์ร่วมสุขกับท่านอดุลแสงสิงแก้วด้วยฮะ เป็นดาบตำรวจนะฮะ ท่านนายกอบต.บ้านพึ่งนะฮะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าผมก็อยู่ร่วมกับทำงานกับท่านด้วยอยู่ในเหตุการณ์นะฮะมี